ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมครั้งนี้ อาตมาก็ยังคงบรรยายในชุด ที่เรียกว่าปรมัตถธรรมกลับมา ต่อไปตามเดิม ในครั้งที่แล้วมาได้บรรยายโดยหัวข้อว่า ธรรมะ ที่ใช้เฉพาะกรณี มีชื่อว่าธรรมสัจจะ ครั้งนี้ว่า ผู้ประกอบด้วยธรรมะ ย่อมทำการงาน อย่างเป็นสุข หมายความว่า ถ้ารู้จักว่าธรรมะ คือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะแล้วก็จะทำการงานเป็นสุขหรือสนุก ขอให้เลิกกล่าว อย่างที่เคยกล่าวกันเสียทีว่า อิ่มปากอิ่มท้องเสียก่อน จึงค่อยไปสนใจในธรรมะ นี่เป็นคำกล่าว ของผู้ที่ไม่รู้จักธรรมะ ที่จริง ที่ไม่อิ่มท้องหรือไม่มีอะไรจะรับประทานนั่น นั่นเพราะขาดธรรมะ คนที่มีธรรมะ จะได้มากกว่าอิ่มปากอิ่มท้อง คือจะอิ่มใจด้วย นี่แหละใจความแห่งปรมัตถธรรม ในข้อนี้ ขอให้รู้จักธรรมะ กันเสียที จะ ช่วยแก้ปัญหายากจน ของบุคคลหรือของประเทศชาติก็แล้วแต่ จะแก้ปัญหายากจนไม่มีอะไรจะกินหรือหิวโหยนั่นได้ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำสำหรับชีวิตทุกระดับ เพราะหน้าที่คือสิ่งที่ช่วยให้รอด ทั้งทางกายและทางใจ ช่วยได้จริง เป็นพระเจ้าแท้จริง สิ่งมีชีวิต ทุกชนิดทุกระดับ จะต้องทำหน้าที่ หรือมีธรรมะ ตามสถานะแห่งตน ธรรมะแปลว่าหน้าที่ เรามักจะแปลกันว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้อนี้มันขัดต่อข้อเท็จจริง ซึ่งมีอยู่ว่า คำว่าธรรมะธรรมะนี่ เขาพูดถึงหรือใช้พูดกันอยู่ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้าเกิด เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าธรรมะมาพูดจากัน เมื่อบุคคล คนแรกที่สุด ที่จะเอ่ยคำนี้ขึ้นมา ได้สังเกตเห็นว่า มนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตนี่ มีสิ่งสำคัญ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต้องทำให้ดีคือ หน้าที่ หน้าที่ทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ หรือหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ อยู่เป็นประจำวันเขาสังเกตเห็นสิ่งนั้น ซึ่งเป็นหน้าที่ แล้วก็เรียกโดยภาษาโบราณสมัยนั้น ว่าธรรมะ ธรรมะจึงแปลว่าหน้าที่ ใช้คำว่าธรรมะในความหมายว่าเป็นหน้าที่ กันเรื่อยๆมา ครูบาอาจารย์เกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็สอนเรื่องหน้าที่ ได้แปลก หรือพิสดาร หรือสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะมาถึงยุคพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้คำนี้ คือคำว่าธรรมะในความหมายว่าเป็นหน้าที่ หน้าที่คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อดับทุกข์ ดับทั้งอย่าง ความทุกข์ของชาวบ้าน คือเรื่องมีกินมีใช้ไม่ยากจน สะดวกสบาย แล้วก็ยังจะดับทุกข์ ที่สูงขึ้นไปในทางจิตใจคือการบรรลุมรรคผลนิพพาน สิ่งที่เรียกว่ากรรมัฏฐาน ที่ตั้งแห่งการงานนั่นแหละ คือหน้าที่อันสูงสุดของมนุษย์เรา ทุก ชีวิตทุกชนิดทุกระดับ ล้วนแต่มีหน้าที่ และต้องทำหน้าที่นั่นนั่นนั่น ถ้าไม่ทำหน้าที่ก็ต้องตาย หรือรับทุกข์ เจียนตายอยู่ตลอดเวลา ต้นไม้มันก็มีชีวิตต้นไม้ก็ทำหน้าที่ สัตว์เดรัจฉาน ทั่วไป ก็ต้องทำหน้าที่ตามหน้าที่ของ สัตว์เดรัจฉาน จะกินหญ้าหรือจะกินเนื้อ ก็ต้องทำหน้าที่หามากิน ขึ้นมาถึงมนุษย์ นับตั้งแต่คนขอทาน ขึ้นไปถึงมหาจักรพรรดิ ก็ล้วนแต่ต้องทำหน้าที่ ขอทานก็ทำหน้าที่ขอทานประพฤติธรรมะของคนขอทาน จนกว่าจะพ้นจากสภาพขอทาน ถ้าทำได้ถูกต้องก็พ้นจากความเป็นคนขอทาน กรรมกร กวาดถนนล้างท่อถนนแจวเรือจ้าง ก็ตาม ก็มีหน้าที่ตามแบบของกรรมกร ทำหน้าที่แล้วก็จะพ้นจากปัญหาเรื่องดำรงชีวิต ชาวนาชาวสวน พ่อค้า ข้าราชการ ก็ล้วนแต่มีหน้าที่เฉพาะอย่างเฉพาะอย่าง ซึ่งทำแล้วจะเป็นการ เป็นการขจัดปัญหา เรื่องการดำรงชีวิต มหาจักรพรรดิ จะเป็นจักรพรรดิอย่างไร ครองโลกได้ ก็ยังมีหน้าที่ ที่จะต้องทำ ในเรื่อง บริหารร่างกาย หรือกระทำทุกอย่างซึ่งคงความเป็นจักรพรรดิไว้ได้ เทวดา ก็ต้องทำหน้าที่ของเทวดา จึงจะเป็นเทวดาอยู่ได้ แม้เทวดาชั้นสูงสุดคือพวกพรหม ก็ต้องมีการทำหน้าที่อย่างพวกพรหม จึงจะยังคงเป็นพรหมอยู่ได้ ทุกชนิดทุกระดับของชีวิตล้วนแต่อยู่ได้ เพราะ การทำหน้าที่อย่างนี้ สำหรับคนทั่วไป ก็แบ่งได้เป็นสองขั้นตอนคือหน้าที่เพื่อมีชีวิตอยู่ และหน้าที่เพื่อให้รอดจากความทุกข์ทั้งปวง เรื่องโลกโลกเป็นเรื่องที่ทำให้รอดชีวิตอยู่ เรื่อง ดับกิเลสดับทุกข์ทั้งปวงได้นั้นเป็นเรื่อง โลกุตระหรือเหนือโลก หน้าที่มีอยู่เป็นสองชั้นอย่างนี้ ทีนี้จะได้พิจารณากันถึง สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ หรือธรรมะ ในที่นี้ ให้ละเอียดออกไปอีกสักหน่อย หน้าที่ คือ การกระทำอย่างถูกต้อง แก่การดับทุกข์ของตนของตน การกระทำที่ถูกต้อง แก่การดับทุกข์ ของตนของตน ความทุกข์ชั้นโลกโลกก็ดับด้วยหน้าที่อย่างโลกโลก ความทุกข์อย่างเหนือโลกก็ต้องดับด้วยธรรมะที่เหนือโลก ประพฤติกระทำอย่างถูกต้องในหน้าที่นั่นแล้ว ก็จะเกิดการดับทุกข์ ได้ตามความประสงค์ คำว่าหน้าที่นี่ หมายถึงหน้าที่ที่ถูกต้อง หน้าที่ที่คดโกงเช่นคนอันธพาลทั้งหลาย จะมาอ้างว่าข้าพเจ้ามีหน้าที่ปล้นจี้ขโมยก็ทำหน้าที่ของข้าพเจ้า นั่นก็ถูกแล้วหน้าที่ของอันธพาล เป็นธรรมะของคนพาลเป็นภาละธรรม ธรรมะของคนพาลคนอ่อนคนโง่คนเขลา ไม่ใช่ธรรมะในที่นี้ เพราะว่ามันไม่ดับทุกข์ การทำหน้าที่อย่างอันธพาลนั้นไม่ดับทุกข์ ในที่สุด ก็จะเพิ่มความทุกข์ และไปจบชีวิตด้วยอยู่ในคุกในตารางหรือถูกประหารชีวิตเป็นต้น หน้าที่อันธพาลอย่างนี้ ไม่ใช่ธรรมะในที่นี้ ธรรมะในที่นี้หมายถึงการกระทำที่ถูกต้อง แก่การดับทุกข์ของตนของตน ธรรมะ หรือหน้าที่ แล้วแต่จะเรียกนี่ย่อมทำ หน้าที่เหมือนกันคือ ทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้จมลงไปในความทุกข์ ธรรมะ ตามตัวหนังสือก็แปลว่าทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่จมลงไปในความทุกข์ หน้าที่หน้าที่โดย ความหมาย ก็คือสิ่งที่จะทรงผู้ปฏิบัติไว้ ไม่ให้จมลงไปในความทุกข์ หน้าที่ นั่นแหละ จะรักษาผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้จมลงไปในความทุกข์ เมื่อ รู้ความจริงข้อนี้แล้ว ทุกคนจะพอใจในธรรมะหรือหน้าที่ มีความรักในหน้าที่อย่างสุดชีวิตจิตใจ ดังนั้นพอทำหน้าที่ ก็พอใจ พอได้ทำการงานในหน้าที่ก็พอใจ เพราะเป็นธรรมะ ที่จะทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่ตกต่ำลงเป็นในกองทุกข์ เมื่อพอใจ ก็มีความสุข โดยอัตโนมัติ หมายความว่าถ้าพอใจแล้วมันก็เป็นสุขเอง ความสุขเกิดมาจากความพอใจ เมื่อพอใจก็เป็นสุขพอใจน้อยพอใจมากพอใจต่ำพอใจสูงก็เป็นสุขไป ตาม ขนาด ตามลักษณะ ของความพอใจ แต่ถ้า หมายถึงพอใจของคนอันธพาล ก็เป็นสุขอันธพาล ความพอใจอย่างอันธพาลก็ให้เป็นสุขอย่างอันธพาล ถ้าพอใจบริสุทธิ์ความสุขนั่นก็บริสุทธิ์ ดังนั้นจึงถือเอาหลักของวิญญูชนหรือสัตบุรุษทั่วไป เป็นเกณฑ์ เมื่อทำหน้าที่ บริสุทธิ์ก็ได้รับความพอใจบริสุทธิ์ ความพอใจบริสุทธิ์ก็เกิดความสุข บริสุทธิ์สุขจริงและยิ่งกว่านั้น ก็คือไม่ต้องใช้เงินซื้อ ทำงานพอใจในการงานที่ทำก็เกิดความสุขเสียแล้วตั้งแต่เมื่อทำการงานนั่นแหละ ไม่ต้องมีเงินเข้ามาช่วยซื้อความสุขที่ไหน นิพพาน สุขชั้นสุด ก็เป็นของให้เปล่า ดังพระบาลีว่าลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา ผู้ปฏิบัติธรรมะดังกล่าวแล้วย่อมได้นิพพานมาบริโภคอยู่เปล่าๆไม่ต้องใช้เงินซื้อนี่ลองคิดลองคิดดูว่า ถ้าความสุขยิ่งแท้จริงยิ่งไม่ต้องใช้เงินซื้อ เพราะเกิดจากความพอใจในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นๆแล้วก็จะเป็นสุขซึมซาบอยู่ในจิตใจลึกซึ้งยิ่งกว่าความสุขอย่างใดและมีอยู่ตลอดเวลา แต่คนไม่สนใจให้ความสุขที่แท้จริงคือที่เกิดมาจากการทำหน้าที่ เขาไปสนใจในสิ่งหลอกลวง คือความเพลิดเพลินทางวัตถุทางเนื้อทางหนัง แล้วก็ นิยม บูชากันทีเดียวเรื่องความสุขทางวัตถุทางเนื้อทางหนัง ซึ่งที่แท้มันไม่ใช่ความสุข มันเป็นเพียงความเพลิดเพลินที่หลอกลวง แล้วต้องใช้เงินมาก ที่เงินไม่พอใช้เงินเดือนไม่พอใช้ต้องคดโกงหน้าที่การงานราชการ ก็เพราะบูชาความหลอกลวง ของความเพลิดเพลิน หรือบูชาความเพลิดเพลินซึ่งเป็นความหลอกลวง ขอให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่หน้าที่การให้ ถูกตรง ในการทำงาน หรือทำหน้าที่ที่ถูกต้องนั้น ต้องทำด้วยสติ สติต้องกำหนดความถูกต้อง จนเป็นที่พอใจ มีสติระลึกอยู่ในความถูกต้องกระทำการงาน ทุกวินาทีหรือว่าทุกกระเบียดนิ้ว คือโดยกาละก็ดีโดยเทศะก็ดี มีความถูกต้องอยู่อย่างนี้ ตัวอย่างเช่นว่า ตื่นนอน มันก็รู้ความถูกต้องและพอใจ ที่ได้ทำมาวันหนึ่งคืนหนึ่ง จะไปล้างหน้าก็เต็มไปด้วยสติที่รู้สึกในความถูกต้อง ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ล้างหน้า หน้าที่คือธรรมะแล้วก็พอใจ ตลอดเวลาที่ล้างหน้า แล้วก็จะไปห้องน้ำไปอาบน้ำก็ด้วย ความรู้สึกพอใจอยู่ทุกๆอิริยาบถ แห่งการอาบน้ำ ไปแต่งตัว ก็แต่งตัวด้วยความรู้สึกที่ถูกต้อง ไม่หลงไหลมัวเมาในเรื่องแต่งตัว รู้สึกแต่ความถูกต้องถูกต้องอยู่ตลอดเวลา กระทั่งว่าไปห้องอาหารก็รับประทานอาหารโดยความรู้สึกว่าถูกต้อง อยู่ตลอดเวลา ลงเรือนไปทำงาน ก็รู้สึกว่าถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ทำงานอยู่ก็ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา แม้จะพักผ่อนบ้างก็เป็นความถูกต้องเพราะว่าการพักผ่อนนั้นทำให้มีเรี่ยวแรงสำหรับทำงานต่อไป หรือทำงานได้ดียิ่งขึ้นก็ถูกต้อง แม้ที่สุดแต่ว่าพ่อบ้าน จะช่วยล้างจาน ล้างส้วมกวาดบ้านถูบ้าน ก็ยังเป็นธรรมะ ที่จะให้เกิดความพอใจและเป็นสุข ถ้ามีจิตใจเป็นปกติแล้ว ก็จะทำได้แล้วก็ทำอยู่ด้วยความรู้สึกพอใจและเป็นสุข เมื่อล้างจานอยู่ก็พอใจพอใจ ล้างส้วมอยู่ก็พอใจพอใจ ถูบ้านกวาดบ้านอยู่ก็พอใจพอใจ เรียกว่า พอใจอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอนจนไป ทำธุระต่างๆแล้วก็กลับจะจะกลับมานอนใหม่ ก็พอใจยกมือไหว้ตัวเองได้ว่ามีแต่ความถูกต้อง ยกมือไหว้ตัวเอง เมื่อไร ก็เป็นสวรรค์เมื่อนั้น เกลียดชังตัวเองเมื่อไรก็เป็นนรกเมื่อนั้น ที่นี่พิจารณาดู ถึงสิ่งที่บุคคลโดยทั่วไปไม่ปรารถนา เช่นถ้าเผอิญเกิดมีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็มีสติต้อนรับว่าถูกต้องและพอใจ ถูกต้องตามธรรมชาติถูกต้องตามกฎธรรมชาติ มาให้เราศึกษา เพื่อจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ ก็ทำใจในการที่จะ พอใจในการที่ถูกต้องตามเรื่องของธรรมชาติและมาให้เราฉลาด แม้ในกรณีที่ถูกใครเขากลั่นแกล้งจนเราเดือดร้อนบอบช้ำหรือถึงกับพินาศ ก็ยังพอใจ ว่ามันถูกต้อง ตามเรื่องของธรรมชาติ ในโลกนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ มันมาสอนเรามันมาสอบไล่เราเราก็พอใจ แล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องถึงที่สุดที่จะเผชิญหน้า กับความเดือดร้อนเสียหายนั้น ดังนั้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ก็ถูกมองเห็นเป็นความถูกต้อง ของธรรมชาติ มีเพื่อสอนเราให้ฉลาด จะต้อนรับ เอามาเป็นการศึกษา ในที่สุดก็จะพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตาย อย่าไปเสียเวลากลัว แล้วก็ไม่ทำอะไร ไม่ต้องกลัวแต่ว่าทำให้เอาชนะให้ได้ การทำงานในหน้าที่ มีลักษณะอย่างนี้ จึงเรียกว่าเป็นธรรมะคือดำรงทรงผู้ปฏิบัติไว้ไม่ตกลงไปในความชั่ว ในจิตใจรู้สึกอย่างนี้ก็ทำการงานนั้นอย่างสนุกเป็นสุขและพอใจ มีความสุขในขณะที่กำลังทำงานอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ว่ารอรับเอาผลงานไปซื้อหาสิ่งบำรุงบำเรออย่างที่กระทำกันอยู่ เพราะว่าเขาไม่สนุกไม่เป็นสุขในการทำงานเพราะไม่รู้ว่าการทำงานนั่นคือธรรมะ สูงสุด มีความสุขเสียในขณะที่ทำงานก็ไม่ต้องไปหาความสุขอะไรที่ไหนอีก ทำจึงทำได้มากเพราะมันเป็นสุขและสนุกในการทำงานจึงทำได้มาก มันก็เหลือกิน ก็มี มีเหลือสำหรับช่วยผู้อื่นหรือช่วย ส่วนรวม เขาไม่หลงไหลในอบายมุข ไม่เพลิดเพลิน ในสิ่งที่หลอกลวง จะซึ่งมีผลเป็นความยากจน ขอให้เห็นตามที่เป็นจริงลงไปว่าการทำงานในหน้าที่นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม เท่าที่กล่าวมานี้ก็พอจะเห็นได้ว่าที่หิวหรือไม่มีอะไรจะรับประทานนั่นเพราะขาดธรรมะคือขาดหน้าที่การงาน ถ้าทำหน้าที่การงานแล้วก็ไม่มีทางที่จะเกิดปัญหาชนิดนั้น สัตว์เดรัจฉานยังไม่เกิดปัญหาชนิดนั้นเพราะมันทำหน้าที่เป็นปกติ ต้นไม้ซึ่งเรียกว่าจะโง่ที่สุดก็ยังทำหน้าที่ทั้งกลางวันและกลางคืน คนนี่มีความฉลาดในทางที่จะหลีกเลี่ยงหน้าที่ แล้วก็จะเรียกร้องสิทธิเอานั่นเอานี่โดยที่ไม่ต้องทำหน้าที่นี่เป็นบาปของคน เป็นความคดโกงของคน จึงขอให้เลิกกล่าวอย่างหลับหูหลับตาผิดๆกันเสียทีว่า อิ่มท้องแล้วจึงสนใจธรรมะ ให้อิ่มปากอิ่มท้องเสียก่อนจึงค่อยสนใจธรรมะเป็นคำพูดที่หลับตาพูด ถ้าไม่มีธรรมะหรือหน้าที่แล้วไม่มีทางที่จะอิ่มปากอิ่มท้องได้นอกจากขโมย ซึ่งเป็นหน้าที่ของอันธพาล นี่มันร้ายเลวร้ายยิ่งกว่าไม่มีอะไรจะกินเสียอีก เมื่อทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว ท้องก็อิ่ม จิตใจ ก็อิ่ม อิ่มทั้งสองอย่างนี้แล้วก็เป็นความอิ่มที่สมบูรณ์ ในที่สุดนี่ก็ อยากจะบอก และให้ช่วยกันบอกต่อๆไป บอกคนยากจนให้มองเห็นความจริงข้อนี้แล้วทำงานสนุก จะได้ไม่เป็นภาระแก่ใครต้องให้ใครเลี้ยงดู จะไม่มีคนยากจนในโลก เช่นเดียวกับสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีใครเป็นภาระแก่ใคร เพราะทุกคนทำหน้าที่ แม่ไก่ลูกอ่อนทำหน้าที่เขี่ยให้ลูกกินตลอดวันก็ยังทำได้ แต่คน ทำหน้าที่สักแปดชั่วโมงก็บ่นกันอู้ไปหมดแล้ว ขอให้บูชาหน้าที่หรือการงาน ว่าเป็นตัวธรรมะ ที่จะช่วยคนให้รอดได้บูชาอย่างกับพระเจ้า ถือเอาเป็นพระเป็นเจ้าที่แท้จริง จะลงมือทำงาน ก็แสดงความเคารพต่องานเสียก่อน พนมมือให้การงาน และรู้สึกว่าเป็นพระเจ้าที่ช่วยให้รอด มีสติทำการงานถูกต้องสนุกสนาน อยู่ตลอดเวลา ไม่มีความจริงในข้อที่ว่าอิ่มปากอิ่มท้องเสียก่อนจึงจะมีธรรมะ แต่จะมีธรรมะสำหรับขับไล่ความยากจน หรือป้องกัน ความยากจนความไม่อิ่มปากอิ่ม อิ่มท้องนั่นแหละไปให้หมดสิ้น ที่ใดมีการทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ที่นั่นมีธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นในวัดหรือกลางทุ่งนา ที่ไหนมีการทำหน้าที่ถูกต้องที่นั่นมีธรรมะ แม้ที่สุดแต่ในโบสถ์ถ้าไม่มีการทำหน้าที่ มีแต่สั่นเซียมซีหรือบนบานอ้อนวอนแล้วนั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ธรรมะ แม้ในโบสถ์ ก็จะไม่มีธรรมะได้เพราะการไม่ทำหน้าที่จึงต้องมีการทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ตามความหมายของการที่มีโบสถ์มีวัดวาอารามหรือมีพระศาสนา การบนบาน ขอร้องนั้นมันเป็นการเรียกร้องสิทธิ ไม่ใช่การทำหน้าที่ เดี๋ยวนี้ก็ถือลัทธิบนบานเรียกร้องกันโดยไม่ต้องทำหน้าที่ มันก็ไม่ตรงตามเรื่องของธรรมชาติหรือตามกฎของธรรมชาติ หวังว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายจะได้พบปรมัตถธรรมข้อนี้ เห็นความจริงแห่งปรมัตถธรรมข้อนี้ คือข้อที่ว่า หน้าที่นั่นแหละคือธรรมะธรรมะนั่นแหละคือหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมะการปฏิบัติธรรมะก็คือการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะต้องทำกัน นับตั้งแต่ว่าต้นไม้ต้นไม้สัตว์เดรัจฉานคนขอทานถึงมหาจักรพรรดิถึงพวกเทวดาถึงพวกพรหม บรรดาที่มีชีวิตแล้วจะต้องทำหน้าที่ และหน้าที่นั้นจะช่วย ดำรง หรือ ทรงบุคคลผู้ปฏิบัติไว้ไม่ตกต่ำ คือไม่ตกลงไปในกองทุกข์ หวังว่าท่านทั้งหลาย จะสามารถ ทำงานให้สนุกบูชาการงานว่าเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด ไม่ต้องเป็นภาระแก่ใครแล้วเป็นสุข สวัสดีอยู่ได้ด้วยตนเองทุกทิพาราตรีกาลเทอญ